หากคุณกำลังมองหาครีมบำรุงผิวหน้าที่ให้ทั้งความกระจ่างใส ลดฝ้ากระจุดด่างดำ ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวเสื่อมสภาพจากสารเคมีในเครื่องสำอาง แสงแดดและมลพิษทำให้ผิวหน้าบางคล้ำได้ง่าย Deep White Cell Repair ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวของคุณ เนื้อครีมซึมลึกสู่ระดับเซลล์ผิวแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เห็นผลไวภายใน สี่ สัปดาห์ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่ หรือ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สาม
มันรู้สึกว่ารากผมของเราจะแข็งแรงขึ้น อย่างที่แบบว่าเมื่อก่อนไดผมที่กองถ่ายมันก็จะต้องมีหลุดร่วงเป็นเป็นธรรมดาสระผมที่บ้านอะไรเนี่ยมันก็ต้องมีแบบว่า มีหลุดร่วงเป็นธรรมดาแต่ช่วงหลังเนี่ยพอได้ได้ลองฟอริโกไปรู้สึกว่ามันมันน้อยลงมันน้อยลงยังเห็นได้ชัดครับผม
เรียกว่าตอนนี้หนุ่มสาวก็ไม่ต้องห่วงแล้วเรื่องเส้นผมปัญหา
จริงๆเนี่ยคนเขาจะคิดว่าถ้ามาสเวนสันเนี่ยต้องรอให้หัวล้านหรือว่ามีปัญหาจริงๆก่อนนะครับ คือผมบอกเลยว่า ไม่จำเป็นต้องเป็นคนแก่ที่แบบว่ามีปัญหาแล้วนะครับคือถ้ายังไม่มีหรือว่าคิดอยากจะให้เส้นผมอยู่กับเรานานๆเนี่ยเราก็ควรที่จะ หาผู้เชี่ยวชาญมามาดูแลเพื่อที่จะให้เส้นผมอยู่กับเรานานๆเพราะว่าปัญหาเนี่ยถ้าสมมติมันยังเป็นปัญหาเล็กๆอยู่มันสามารถที่จะแก้ไขได้แต่ถ้ามันเป็นปัญหาที่ใหญ่ไปแล้วเนี่ยมันอาจจะต้องใช้เวลาหรือมันอาจจะ อาจจะทำไม่ได้เลยแต่ผมยืนยันว่าที่สเปนสันเนี่ย ช่วยคุณแก้ปัญหาเรื่องเส้นผมกับหนังศีรษะได้จริงๆครับที่หลายๆคนคิดว่ามันไม่น่าจะได้ผลเพราะว่าคนน่ะชอบที่จะแบบว่าอยากได้เร็วๆว่าคือกว่าจะมาเนี่ยคือมันหนักแล้วเพราะฉะนั้นคือถ้ามันหนักแล้วมันก็ต้องใช้เวลาแต่ถ้าสมมติยังยังไม่หนักเหมือนผมเนี่ยผมว่าผมสามารถที่จะเห็นความเปลี่ยนแปลงได้ภายในเดือนหนึ่งหรือสองเดือนครับ
อืมถามถึงเรื่องละครหน่อย
ครับผม
กวนพานทองเป็นไง feedback แฟน
feedback ดีเนาะ feedback ก็ดีก็ต้องขอบคุณนะครับที่ให้กำลังใจติดตามชมก๊วนคานทองกับแก๊งพ่อปลาไหลเพราะ เพราะเราก็ดีใจว่าเออ ทำออกมาแล้วมีคนคนชอบ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเด็ก
อือฮึ
กลางหรือว่าสูงอะไรแบบนี้ครับเขาก็ดูเขาก็สนุกได้คลายเครียดแล้วก็ว่าบางบางอย่างในตัวละครซึ่ง มันเหมือนชีวิตจริงๆของคนที่มันมีอยู่ในในสังคมนี้จริงๆครับผม
ในใน ในบทเนี่ยจะต้องเป็นพ่อ เป็นไงบ้างครับ?
บทได้เป็นพ่อคือจริงๆผมก็มานั่งงงๆว่าเอ้ยเป็นพ่อที่ลูกโตด้วยนะ
เออต้องมีลูก เออ นั่นน่ะสิ
คือแล้วก็ปัญหาครอบครัวอีกนะคือคือทั้งแม่ทั้งคือ
เออเป็น เป็นครั้งแรกที่ต้อง
ผมก็ต้องผม
เออ
ผมต้องนั่งทำการบ้านเยอะพอสมควรเหมือนกันครับผมว่าว่าว่ายังไงซึ่งปัญหาแบบนี้นี่มันก็มีจริงๆอีกนะผมโชคดีว่าที่ผมมีเพื่อนที่เป็นอย่างเงี้ย โชคดีของผมจะโชคร้ายของคนอื่น
ๆแล้วเข้าฉากกับพี่วิกกี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็จากกับวิกกี้ก็ ผมว่าผมโชคดีอีกแล้วที่เคยทำงานกับวิกกี้มาก่อนครับผมจากเรื่องรักเล่ห์เสน่ห์ลวงกันก็คือ เราได้วิกกี้เขาเป็นแบบเป็นมืออาชีพมากครับผมแล้ว คือเราสนิทกันนะครับมันก็เลยทำให้ให้ให้การแสดงมันค่อนข้างที่จะมีอะไรที่มันหลากหลายมากขึ้น
แฟนๆก็บอกว่าเคมีตรงกันนะเรื่องนี้น่ารัก
ที่มีตรงกลางใช่เพราะเขาเรียกผมว่าชายตลอดเลยฮะ มองเห็นผมเป็นสามีตัวเองอยู่ตลอดเวลา
พี่ปอครับตอนนี้มันมี ข่าวลือออกมาว่าเรามีภรรยาแล้วก็คลอดลูกแล้วด้วย
จะมีข่าวดีเรื่องน้องแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออมีมีข่าวลือ
ยังยังยังถ้ามีข่าวดีผมจะต้องแจ้งล่วงหน้าเพราะผมต้องการซองจากทุกคนแน่นอนฮะ
อืม ส่วนตัวพี่ปอได้ ที่มีข่าวมีโอกาสได้ไปโรงพยาบาลหรือไปอะไรที่แบบไปเยี่ยมใครคลอดหรือเปล่า
โอ้ยบ่อยบ่อยครับไปโรงพยาบาลบ่อยมากคือ
ก็คือไม่ได้เกี่ยว
เอ้ยไปโรงพยาบาลไปทำอย่างอื่นได้ตั้งหลายอย่างนะ <laughs> ใช่ไหมครับผมก็มีมันก็มีบ้างไปเยี่ยมคนนู้นคนนี้ซึ่ง
เออ สม
ซึ่งผมก็อยากอยากมีนะพูดถึงว่าในอารมณ์ผมว่าอายุประมาณนี้แล้วเนาะ
อืม
ถ้ามันมันมีโอกาสมันก็ แต่มันก็เดี๋ยวต้องต้องต้องสักพักหนึ่งครับ
มีพูดคุยกับพี่โบอะไรยังไงบ้างไหมคะความรัก
ก็เคย
ส่วนใหญ่ตอนนี้คุยเรื่องละครกันนะครับผม <laughs> เมาเมาเรื่องละครตัวเองอยู่
เออ ส่วนตัววาเคยวางไหมครับว่าเออน่าจะมีน้องได้แล้ว
ไม่วางไม่ได้ไม่ได้วางไว้คือมันมีเดี๋ยวมันมีเองครับผมซึ่งเราอยู่ในวัยที่เรารับผิดชอบได้แล้ว
อืม
ครับผม
จริงๆตอนนี้พี่ปอกับพี่โบคือพร้อมกันหรือยังคะ
มันไม่มีอะไรที่ว่าไม่พร้อมหรอกครับอืมทุกคนพร้อมหมด
อืมแต่ติดอยู่ที่อะไรครับพี่พี่ปอที่ยังไม่
ครับ ไม่รู้เหมือนกันมันก็บอกไม่ถูกครับอือฮึ
เรารู้สึกไงบ้างที่มันมีอยู่ก็มีข่าวออกมา
อุ๊ยหลากหลายทั่วไปครับไม่รู้สึกอะไรเลยครับปกติมากครับผมอืม
ไม่ได้ซีเรียสไม่ได้เครียด
อืมไม่ซีเรียส <laughs> ไม่ซีเรียสครับ
ข่าวแบบนี้
สรุปก็คือตอนนี้ไม่มีแน่นอนเรื่อง
ผม แน่นอนจ้ะถ้ามีบอกแน่ๆครับผม
หลังจากนี้พอแบบหลายคนก็ต้องเฝ้าจับตามองแหละพอมันมีข่าว
จับไปเลยตามสบายมากไม่มีปัญหาครับผม <laughs> จับจับจับไปเลยครับ
นี่คือพูดถึงพี่พี่ปอเพิ่งรู้ข่าวเลยป่ะคะหรือยังไง
อุ้ยตั้งนานแล้วตั้งกี่ปีมาแล้วข่าวนี้เยอะแยะไปหมดครับ
กลัว
มีเปลี่ยนไปเรื่อยครับเดี๋ยวก็แต่งเดี๋ยวก็เลิกเดี๋ยวก็มีปัญหานู่นนี่นั่นคือ ผมว่ามันมันคงเป็นแบบวงโคจรของประเด็นมากกว่าครับซึ่งแบบนี้มันก็มีมาตั้งเยอะแล้วมีกระทั่งลูกผมเจ็ดขวบแล้วก็ยังมีนะ ซึ่งผมก็เลยเออ
เป็นเพราะเป็นเพราะพี่ปอไม่ได้พูดถึงเรื่องความรักด้วยหรือเปล่าครับไม่ค่อยอยากจะเปิดตัวเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ย
มันก็แล้วแต่คนนะครับผมอือฮึ เพราะว่าบางทีมันก็เป็นเรื่องแบบ ผมก็คิดว่ามันไม่ใช่คู่ที่มันน่าสนใจเนาะสำหรับมันก็ไม่ใช่ประเด็นไม่ใช่กระแสอะไรแล้วก็ใช้ชีวิตในชีวิตคู่ของเราแบบว่า ก็ปกติชนนะครับไม่ได้แบบหวือหวาหรือว่าไม่ได้ไปมีปัญหาอะไรกับใคร
อืม
ส่วนในเรื่องที่เราพูดถึงก็คงจะเป็นเรื่องของงานซึ่งซึ่งมันมันออกมาสู่สายตาคนอื่นมากกว่าซึ่งข่าวแบบนี้ผม ผมว่ามันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเดี๋ยวลองดูต่อไปว่ามันจะมีอะไรมาอีก
อืม
<laughs> ครับผม อือฮึ
เหมือนเหมือนว่าอย่างเงี้ยพอมีข่าวนี้ออกมาอย่างเงี้ยเหมือนจะทำให้เหมือนพี่ปอกับพี่โบต้องกดดันนะว่าเฮ้ยเดี๋ยวต้องแบบรีบมีประกาศข่าวดีเร็วๆนี้อะไรเงี้ย
ผมว่าถ้ากดดันคือมันมันต้องเกิดจากการที่แต่งงานกันก่อน
อืม
แล้วก็มีการเลิกกันถ้ามันกดดันมันควรจะไปกดดันเรื่องอันนู้นก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยเราจำเป็นต้องทำตามอย่างที่คนเขาพูดด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยครับผมมันปกติ
อืม
ไม่มีปัญหาครับ
ปกติก็ใช้ชีวิตปกติเลยใช่ไหมพี่ปอไม่ได้ปิดบังไม่
ก็ใช้ชีวิตปกติผมก็เป็นคนปกติคนหนึ่งเหมือนกันครับผมก็ยังไป ผมใช้ชีวิตปกตินะแต่มันคงมันจะคงจะไม่ได้เป็นแบบหวือหวาหรือเป็นที่สนใจอะไรมาก
แต่ หลายๆคนยังสนใจเรื่องชีวิตรักของพี่ปอกันอยู่มากเลยครับ
เลยว่า ก็ครับ
อะฮะ
นะครับก็มันไม่มีอะไรผมไม่รู้จะบอกอะไรอือฮึครับ
เป็นเพราะไม่ค่อยได้เห็นภาพรูปคู่หรือไม่ค่อยได้เห็นอย่างนี้หรือเปล่า
อ๋อเพราะว่าผมก็ไปนะแต่มันไม่มีคนถ่าย
อ่า
แล้วผมก็ไม่ใช่คนที่ชอบถ่ายรูปตัวเองด้วยอ่ะผมก็เลยมันก็มันก็ไม่มันก็ไม่เลยไม่มีครับก็ขอโทษด้วยที่มันไม่มีจริงๆ <laughs> มันไม่มีก็ไม่รู้จะว่ายังไง
ไม่รู้จะทำยังไง
แล้วผมก็ไปที่ปกตินะแต่ไม่เห็นมีคนมาถ่าย
<chuckles> เออ
ผมก็ไปซื้อของตามที่ต่างๆปกติก็ไปนั่งทานข้าวปกติก็ปกติชีวิตก็ปกติหมดแต่มันไม่มีใครมาถ่ายเพราะว่ามันไม่คือถ้ามันไม่ปกติมันจะมีคนมาถ่ายมั้งครับเราเราเราปกติแล้วก็เลยไม่มีอะไรอืม
แพลนเรื่องข่าวดีไว้บ้างไหมคะ
ยังไม่รู้ครับเรื่องแบบนี้มันอาจจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้มันอาจจะเป็นแบบปั๊บปั๊บผมบอกพรุ่งนี้วันนี้พรุ่งนี้แต่งอะไรอย่างนี้เลยก็ได้มันก็คงต้องรอแต่เพราะว่ามันยังไม่มีจริงจริงผมไม่ได้ plan จริงๆผมมีเรื่องอื่นที่มันแบบว่าสองคนทำมันสนุกอยู่ครับอืม
สายฟ้าแลบไหม
หือ
จะมีสายฟ้าแลบไหมพอ
ไม่รู้ถ้ามีแต่ผมบอกจริง
เออเออ
แต่ก็มีก็ไม่เห็นเป็นไรเนาะก็ไม่ได้ไปหลอกลวงอะไรใครนี่นะ
ใช่
เออใช่
ใช่ป่ะ <laughs> ผมก็โตแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นปกติอะครับถ้ามันมีผมผมจะบอกจริงๆอือฮึ
พี่ปอครับกลับมาเรื่องงานอีกนิดนึงแกงคานทองกับพ่อปลาไหลจบแล้วเนี่ยเออแล้วจะมี
ครับผม
จะมีเรื่องอะไรอีก
ละครผลงานเรื่องอื่น
มีเรือริษยาครับ
เออ
เรือริษยาจะจะออนต่อจากเรื่องอะไรสักอย่างเนี่ยประมาณกลางๆเดือนนี้ครับผมน่าจะได้ชมกัน
จะมีเรื่องอยากมีคิวออนมาแล้ว
เรือริษยาก็มีแก๊งกวนคานทองนะครับแล้วก็มีซีรีส์เรื่องเหลี่ยมโจรครับ
เรื่องที่อยากแนวไหนพี่ปอ
เรือริษยาเป็นแบบอ่าสืบสวนสอบสวนครับผมแบบว่าเป็นเรื่องของการแย่งชิงมรดก
อืม
มูลค่าหลายบาทอยู่ครับอือฮึ
ดราม่าเยอะไหมครับเรื่องนี้
ดราม่าเยอะแอคชั่นก็เยอะชื่อไม่น่าแอคชั่นนะฮะ
เออ
<laughs> แต่มันแอคชั่นเยอะจริง
เหมือนพี่ปอจะไปในแนวสืบสวนสอบสวนนะส่วน
เออเหมือน
เหลี่ยมโจรก็แบบเป็นตำรวจอะไรอย่างนี้
ๆใช่ครับผมอันนี้ก็แบบว่าเราเป็นคล้ายๆเป็นบอดี้การ์ดให้กับให้กับนางเอกในเรื่องเรือริษยาเพราะว่าเขาจะโดนแบบว่าแม่เลี้ยงกับพวกลูกๆของแม่เลี้ยงคอยคอยที่จะแบบว่ากีดกันในเรื่องของมรดกหรือสมบัติอะไรพวกนี้ครับอือฮึ
ประกบใครครับเรื่องนี้
น้องน้ำตาลครับ
อ๋อน้องตามจาก
น้ำตาลจากธนาคารมาครับผมก็ฝากติดตามชมด้วยนะครับโอเคครับขอบคุณครับ
โอเค ขอบคุณครับสวัสดี
เพราะผิวหน้าเป็นความละเอียดอ่อนของผู้หญิงซากุระ แม็กซ์ออร่าเซรั่ม เซรั่มบำรุงผิวหน้าสูตรใหม่ล่าสุด ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าอันเป็นสาเหตุของหน้าหมองคล้ำ ฝ้ากระจุดด่างดำ ลึกถึงอนูเซลล์ผิวหน้าเพื่อให้เซลล์ผิวกำเนิดใหม่แข็งแรง นุ่ม รูขุมขนกระชับ ลดเลือนริ้วรอยให้ตื้นขึ้นและเรียบเนียน พร้อมกลิ่นหอมซากุระอ่อนๆ ผิวหน้ากลับมาสดใสอีกครั้งอย่างเป็นธรรมชาติ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่